การให้ทาน มีอานิสงส์ เกิดชาติใดภพใด ก็จะไม่อดอยาก ถ้าหมดลมหายใจไปแล้วก็ไปอยู่สวรรค์ สวรรค์ก็หกชั้น แล้วแต่แรงบุญ อานิสงส์ของการให้ทาน แล้วแต่แรงการให้ทานเรามีบุญน้อยบุญมาก จะมีสวรรค์หกชั้น อานิสงส์ในการทำสมาธิ เกิดสมาธิ การทำสมาธิก็คือนั่งภาวนากำหนดลมหายใจหรือเดินจงกรม เดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ เกิดสมาธิอานิสงส์ เกิดความสงบ หมดลมหายใจไปแล้ว ก็ไปอยู่พรหม พรหม 18 ชั้น อรูปพรหมสี่ แล้วแต่แรงสมาธิเราทำได้ขนาดไหน <coughs> อานิสงส์ของการทำวิปัสสนา หรือสติปัฏฐานสี่ กำหนด ตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรส รู้ทันกิเลส เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ จนหมดกิเลสออกจากใจ อานิสงส์ก็จะไปสู่มรรคผลนิพพาน <coughs> คือสูงขึ้นตามลำดับ <coughs> สวรรค์ พระพรหม นิพพานก็สูงขึ้นตามลำดับ แต่การกระทำ การทำเนี่ยก็ต้องให้มันครบถึงจะสมบูรณ์ รักษาศีล ทำให้รูปร่างหน้าตา รูปงาม รูปสวย เกิดชาติใดภพใด แล้วก็ให้ทาน การให้ทานก็ทำให้เกิดมั่งมีสีสุขร่ำรวย ศีล ทาน ต้องมีอยู่คู่กัน แล้วก็ภาวนา ภาวนาก็คือทำปัญญาให้เกิด สามอย่างนะทำให้ครบก็จะสมบูรณ์ แต่ว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นี่แหละ หนึ่ง รูปสวย สอง รวยทรัพย์ด้วยการให้ทาน สาม นับด้วยปัญญาคือการให้ทาน ศีล ทาน ภาวนาเนี่ยต้องครบ ถ้าเราอยากสมบูรณ์ทั้งสามอย่าง ถ้ามีอยู่สามอย่างเสมอกัน ก็มีครบสามอย่าง รักษาศีลทำให้เกิดเป็นคนรูปสวยรูปงาม การให้ทานก็ทำให้มั่งมีเศรษฐี เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี การภาวนาก็ทำปัญญาให้เกิด มีปัญญา ศีลทานภาวนานำพาให้เกิดความร่มเย็น เกิดความเจริญ ก็บำเพ็ญเอาให้มันครบ มันก็จะมีอานิสงส์เด่นต่างกันไป